สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยเห็นผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับก็ เป็นเสื้อวันเกิดของน้องเมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ ปกคลิปก็บอกอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจาก น้องสตางค์ตริสาปรีชาตั้งกิจสมาชิกรุ่นที่ 2 ของวง BNK48 และน้องก็อยู่ในฐานะโอชิของผมด้วยนะครับ เท่านั้นไม่พอนะครับ น้องก็ ยังอยู่ในฐานะเจ้ารุ่นน้องโรงเรียนของผม เช่นกันนะครับ ง่ายๆก็คือเรียนโรงเรียนเดียวกันนั่นแหละถึงแม้ว่าจะไม่ทันกันสมัยที่ผมเรียนนะครับ ตอนนั้นน้องยังไม่เข้าเลย <laughs> ยังไม่เกิดด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่า <coughs> สุดท้ายเนี่ยเลือดสีม่วงเนี่ยมันก็ของโรงเรียนนะโรงเรียนสีประจำโรงเรียนสีม่วง สุดท้ายเลือดสีม่วงของ โรงเรียนเนี่ย ก็หลอมรวมให้เราผูกพันกัน แล้วก็มาเจอกันได้ นะครับ ก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นความรู้สึกของ รุ่นพี่โรงเรียนคนหนึ่งพูดถึง เจ้ารุ่นน้องโรงเรียนคนหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ก็ ต้องบอกว่า ตอนที่ผม ตามวง BNK48 จริงๆตอนนี้ก็ตามอยู่นะครับก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีที่แล้วเพิ่งผ่านมาไม่นานเนี่ย นะครับ ก็ เขาเรียกอะไรนะเพิ่งผ่านครบรอบ 5 ปี รุ่นที่ 2 เดบิวต์ไปไม่นานเมื่อไม่กี่วันมานี้เนี่ยนะครับ เมื่อ 5 ปีก่อนหน้านั้นอีกนิดนึงเนี่ย ผมเห็นน้องครั้งแรกในตู้ปลารอบแคนดิเดต 90 คนของรุ่น 2 ก็เห็นอยู่แล้วว่าน้องก็น่ารักดีแหละนะครับ แต่ตอนนั้นก็ยัง ไม่อะไรเท่าไหร่นะครับ คือด้วยความที่ โอ้โหรุ่นสักคนมาแคนดิเดตรุ่น 2 รอนนั้นเยอะเป็นเกือบร้อยเลยมั้งนะครับ แล้วก็เวียนเวียนกันมาก็จำได้ไม่ครบทุกคน นะครับ แต่ว่า พอประกาศผลแล้วก็ น้องเดบิวต์มาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็เริ่มว้าวตั้งแต่แคทเฟสแล้วสุขใดก็ไม่สุขเท่าล้วงกระเป๋าแล้วเจอสตางค์นี่แบบโอ้น่ารักนะครับ แล้วก็ ไปไปมาก็ทราบอีกคือ น้องก็ลงรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รูปที่น้องลงก็เป็น รูป น้องใส่ชุดนักเรียน เสื้อสีขาวแขนสั้นผูกไท กระโปรงสีม่วงสีเดียวกับไทซึ่ง ชุดเนี้ย <laughs> มันชุดลง นักเรียนหญิงโรงเรียนผมนี่หว่านะครับก็เริ่มแบบว้าวแล้วเริ่มแบบเฮ้ยเอ็นดูน้องนะครับว่าแบบ อ่ะ เรียนโรงเรียนเดียวกันเป็นเจ้ารุ่นน้องโรงเรียนของผมนะครับแต่ว่าการที่น้องเป็นแค่แบบเรียนโรงเรียนเดียวกันเนี่ยมันไม่พอหรอกที่จะทำให้ผมแบบเลือกโอชิ เลือกที่จะเอ็นดูน้องแบบมากๆได้แบบผูกพันจนทุกวันนี้นะมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นเพราะว่าตัวผมเองสมัยอยู่โรงเรียนก็ เป็น <coughs> คนที่ค่อนข้างเก็บตัวคนหนึ่งแหละไม่ได้ผูกพันกับรุ่นน้องอะไรเท่าไหร่นะครับจบมาแบบ รุ่นน้องก็ไม่รู้จักผมสักคนผมก็ เห็นรุ่นน้องก็จำได้แต่ชื่อแต่ก็ไม่ได้ผูกพันอะไรนะครับ แต่ว่า เนี่ยพอมาทราบว่า สตางค์เป็นเจ้าน้องรุ่นน้องโรงเรียนแล้วแบบเอ้ยมาอยู่ใน วง BNK48 เนี่ยเราก็รู้สึกเฮ้ยนี่รุ่นน้องโรงเรียนเราเว้ยเรียนโรงเรียนเดียวกันนะเนี่ยเอาไปอวดใครเขาได้แล้วแต่ว่า เราก็ต้องศึกษาต่อแหละว่าน้องนิสัยเป็นอย่างไรอะไรยังไงนะครับแล้ว ก็ รู้สึกชื่นชอบน้องในหลายๆเรื่องนะครับเริ่มแรกเลยก็คือเรื่องของ รูปร่างหน้าตา นะครับที่ น้องก็แบบสไตล์หมวยๆอยู่แล้วน่ารักผมแพ้ทางอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ ผิวขาวหุ่นเพียวๆขาเรียวๆอะไรเนี่ยคือแบบ ตรงสเปคผมเลยอันนี้คือภายนอกที่แบบสามารถดึงดูดผมเข้าไป แบบ มองน้องได้นะครับแต่ว่าเรื่องอื่นก็แบบ มีมากมายหลากหลายจริงๆนะครับไม่ว่าเป็นแบบ รอยยิ้มที่แบบ เวลาน้องยิ้มจะแบบตาหยีๆนะครับยิ้มแฉ่งๆเหมือนพระจันทร์ยิ้มเขาก็เรียกพูดพระจันทร์กันใช่ไหมคือแบบ น่ารักนะครับแล้วก็เห็นน้องยิ้มบ่อยๆก็มีความสุขดี นะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของที่ โดดเด่นที่สุดก็ คงหนีไม่พ้นเรื่องของการที่น้อง มีความสามารถด้านดนตรี สามารถร้องเพลงเล่นกีตาร์ ได้ นะครับที่แบบโอ้โหว้าวอะว้าวว้าวเลยเวลาน้องจับกีตาร์มาร้องเพลงในตู้ปลาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ อู้สุดยอดจริงหรือในไลฟ์อย่างเงี้ยฟังเพลินมากๆนะครับแล้วก็ ยิ่งไปกว่านั้นก็ถึงขั้นแต่งเพลงออกมาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะคือแบบ ถ้า IR จะออกศิลปินคนที่สองออกมาเนี่ย ต่อจากแก้วนะทุจาเนี่ย เอาน้องไปได้เลยอ่ะเพราะน้องมีเพลงอยู่ในสต็อกไว้หมดแล้วอ่ะไม่ว่าวินาทีคนสำคัญI never forget you อยากไปทะเลสถานะห่วง โอ้นู่นนี่นั่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับน้องแต่งเพลงไว้เยอะจริงๆแล้วก็แต่ละเพลงก็เพราะแล้วก็ความหมายดีมากๆนะครับแต่ สิ่งที่ทำให้ผมเอ็นดูน้องมากที่สุดก็คือ ความใส่ใจของน้องนั่นแหละนะครับที่ น้อง มีความใส่ใจให้แก่ทุกคนจริงๆนะไม่ใช่แบบ เลือกที่รักมักที่ชังแต่อย่างใดน้องมีแต่ความรู้สึกดีๆมีแต่สิ่งดีๆมอบให้แก่ทุกคนเสมอนะครับอย่าง member รุ่นที่2รุ่นเดียวกัน เราก็จะเห็นเลยว่าแต่ละคนเอ็นดูสตางค์มากๆนะครับเหมือนเป็นน้องเล็กเกือบเล็กคนนึงนะเพราะว่าเด็กกว่าน้องก็มีแค่วิวกับนิกกี้ใช่ไหม น้องก็คือแบบเหมือนอยู่ในกลุ่มน้องเล็กของรุ่น2เหมือนกันแล้วก็ทุกคนก็ ค่อนข้างเอ็นดูน้องมากๆนะครับหรือว่าเพื่อนที่เกิดปีเดียวกันอย่างน้องนิวก็สนิท กันมากๆใช่ไหมครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีหรือว่าอย่างรุ่นพี่อย่างเงี้ย ทุกคนก็จะพูดถึงสตางค์ในแง่มุมดีๆทั้งนั้นเหมือนแบบสตางค์ร้องเพลงเพราะ เก่งมีความใส่ใจ อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สตางค์เองเขาก็ใส่ใจทั้ง เพื่อนในรุ่นทั้งรุ่นพี่อย่างดีมากๆนะครับโดยเฉพาะพี่เป้จะใส่ใจเป็นพิเศษ <laughs> ไม่ใช่นะครับหรือว่าอย่างรุ่นน้องเองเนี่ยสตางค์ก็ให้ความเอ็นดูรุ่นน้องมากๆนะครับล่าสุดนี้ก็ เพิ่งเห็นในงานโรดโชว์ที่ผ่านมาเลยก็คือน้องจะนั่ง น้องออกงานคู่กับน้องวาว่าซึ่งเราก็ทราบกันอยู่ว่า น้องวาว่าก็คือน้องเล็กสุดของวง BNK48 ตอนนี้นะครับสตางค์ก็ ให้ความเอ็นดูนะครับชวนมาเต้น TikTok ด้วยกันนั่งตอนนั่งรอไฮทัชก็คุยกันอะไรกันนะครับก็เห็นคลิปที่น้องลงอยู่ก็รู้สึกว่า น้องก็ดูเอ็นดูเด็กๆรุ่นน้องดีนะครับหรือว่า อย่าง แฟนคลับเองอันนี้ชัดเจนมากๆนะครับว่าสตางค์เป็นคนที่ ใส่ใจแฟนคลับอย่างทั่วถึง มากๆจริงๆนะครับผมว่าแต่ละคนก็คงมีเรื่องที่จะมาขิงกันมาอวดกันเยอะแหละใครที่เป็นแฟนคลับน้องสตางค์ นะครับว่าสตางค์ใส่ใจแต่ละคนในรูปแบบใดนะครับแต่ว่าเอาภาพที่เห็นกันแบบทุกคนเห็นพร้อมๆหน้าพร้อมๆต่อกันก็อย่างเช่นในไลฟ์เนี่ยที่สตางค์ก็จะอ่านพยายามอ่านข้อความให้ได้ทุกคนเวลาใครส่งสติกเกอร์ส่งอะไรมาน้องก็จะ พยายามพูดขอบคุณให้ได้หมด นะครับซึ่งผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับหรือว่า เวลาน้องจะไปออกงานต่างๆหรือออกงานเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยน้องก็จะมาพยายามไลฟ์ แถลงไขแจ้งข่าวทุกอย่างอยู่ตลอดนะครับหรือว่า อย่างล่าสุดอย่างเงี้ย น้องไปโรดโชว์มาไป school tour มา ที่ต่างจังหวัดเนี่ยน้องก็พูดว่า ก็พูดให้คำแนะนำน้องๆแต่ละคนที่แบบเข้ามาจับไฮทัชกับน้องก็คุยกับน้องว่าแบบ อยากเป็น รุ่น5จะทำยังไงน้องก็ให้คำแนะนำที่ พอเหมาะที่สมควรไปแล้วก็มาพูดย้ำอีกครั้งในไลฟ์ของน้องด้วยนะครับ ส่วนผมเองก็ มีโอกาสได้พบปะพูดคุยกับน้องสตางค์ อยู่พอสมควรตามงานต่างๆที่วงจัดนี่แหละไม่ได้มีสิทธิพิเศษอะไรมากกว่าคนอื่นแต่อย่างใด นะครับแต่ละครั้งที่เจอน้องก็จะมอบความรู้สึก ดีๆให้แก่ผมเสมอ นะครับอย่าง ล่าสุดใน คอนเสิร์ต Open Camp Midi Camp เนี่ย ผมนั่งอยู่ชั้น2ผมก็ไม่รู้หรอกว่าน้องจะเดินขึ้นมาหาผมหรือเปล่า เดินขึ้นมาข้างบนไหมแต่ว่า สุดท้ายน้องเดินขึ้นมาแล้วก็ เหมือนมองหากันสุดท้ายน้องเห็นผมน้องพยายามส่งสายตาให้ว่าหนูเห็นพี่แล้วนะอะไรเงี้ยผมก็รู้สึก ดีมากๆนะครับ แล้วก็ มันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ไปจับมือน้องแล้วผมก็พูดว่าพี่ภูมิใจนะที่มีรุ่นน้อง โรงเรียนแบบหนู แล้วก็น้องก็ตอบกลับในทางเดียวกันเลยก็หนูก็ภูมิใจที่มีรุ่นพี่ โรงเรียนแบบพี่เหมือนกันนะครับก็โอ้ตอนนั้นซึ้งปาดน้ำตาเลยนะครับก็ เป็นความรู้สึกดีๆที่รุ่นพี่คนหนึ่ง อยากจะพูดถึงเจ้ารุ่นน้องโรงเรียนคนนี้นะครับแล้วก็ ตอนนี้มันก็ไปปีสุดท้ายในฐานะที่ น้องจะเป็น สมาชิกวง BNK48 และไม่รู้ว่าน้องจะต่อสัญญาต่อไปหรือเปล่าหรืออะไรยังไงแต่ ก็อยากจะบอกว่า ไม่ว่าจะอยู่หนูจะอยู่ในสถานะ อะไรก็ตามแต่หนูก็ยังเป็นเจ้ารุ่นน้องโรงเรียนของพี่อยู่เสมอพี่ก็จะ คอยเป็นกำลังใจคอยสนับสนุนหนูอยู่ตลอดนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ